ขอให้ได้ผลได้ผมกลับบ้าน
พูดก็ยิ่งเข้าตัวยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัว
เพื่อเอาไปใช้
แทนที่ว่าคะแนนนิยมจะดีขึ้นดีขึ้นกับต่ำลงต่ำลงต่ำลง นะครับยิ่งเขาออกมาพูดเท่าไหร่คะแนนนิยมของพรรคของเขานี่ก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ นะครับยิ่งน้อยลงบางคนบอกโอ้ยคะแนนนิยมกำลังดีผมเห็นตรงข้ามมาเลย ยิ่งเขาพูดมากยิ่งเขาเคลื่อนไหวมากบรรตราบาปมันเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นขบวนการทุจริตเกิดขึ้น นะครับและยิ่งพูดยิ่งไปเกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ล่าสุดนะบอกจักรภพก็บอกว่าได้คุยกับทักษิณแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องเขาติดโควิด สิบเก้า ทักษิณให้คำนี้ยิ่ง go so big ไปกันใหญ่ นะครับอย่างที่บอกฮะการเคลื่อนไหวของทักษิณยิ่งนาน นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บและที่สำคัญก็คือว่า ยิ่งพูดยิ่งออกมาเคลื่อนไหวยิ่งประจานตัวเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆฮะไม่ว่าจะเป็น TikTok ทาง Twitter ทาง ไลน์ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คือเรื่องของทักษิณอยากจะกลับบ้าน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทักษิณบอกว่าจะมีของขวัญเขาจะกลับบ้านพร้อมจะเป็นคนเจรจาทางลับนะฮะก็จะไม่เอาผิด กับใคร นะครับที่เคยด่าเขานะฮะและที่สำคัญก็คือเขาจะมาทำแอปพลิเคชันและพรรณนาไปต่างๆนานาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันว่ามีการเจรจาลับกับทักษิณจริงหรือไม่
แล้วก็ อยากอวยพรอีกอันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอวยพรหรือว่าอาจจะเป็นการ เป็นเป็นเป็นการสาปแช่งคนไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า ผมจะอวยพรว่าขอให้ได้ผลได้ผมกลับบ้าน เพื่อเอาไปใช้งาน
โอ้
โอ้
เอาไปใช้งานนะ
โอ้
ผมเนี่ยกลับบ้านเนี่ยผมต้องการอะไรไหม หนึ่งเลี้ยงหลาน สองเนี่ย มีเวลาเหลือ เลี้ยงหลานมันไม่เลี้ยงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกเขามีพี่เลี้ยงแต่ว่าก็เลี้ยงเพื่อใกล้ชิดเพื่อหาความสุข อันที่สองก็คือ ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากใช้ผมคิด ให้ผมช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ปัญหาให้ พร้อม ไม่คิดตังค์ นะครับ อันที่สาม จะ รับจ้างบรรยายใครจะเชิญไปบรรยายที่ไหนก็ไป ให้โอเลี้ยงแก้วก็พอละ นะไม่เป็นไร
ผมว่าอันที่สามน่าสนใจนะครับถ้าเกิดพี่
ฮะ
ค่าตัวถูกมาก
โทนี่กลับมาเนี่ย
และ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะทักษิณก็บอกว่าจะกลับมาประเทศไทยของขวัญที่เขาอยากจะได้นะครับแล้วก็จะได้ในปีหกห้าคือกลับมายังประเทศไทยจะมาอยู่เงียบๆจะมาเมื่อไหร่จะบอกอุ้งอิง นะครับลูกสาวของเขาและเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมาได้แน่นอนจะปฏิกอบกับพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็พร้อมจะให้คำแนะนำนักธุรกิจต่างๆที่ถ้าเขาเข้ามาเขาจะเรียกนักธุรกิจเข้ามาทั้งหมดจะดำเนินการ จัดการนะฮะธุรกิจไหนมีประโยชน์เขาก็เอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปลงทุนนะจะให้เข้าไปเจรจาทางลับกับใครก็ได้ นะครับแล้วก็จะทำแอปพลิเคชันนะครับในเรื่องของ การช่วยเหลือรถแท็กซี่เกษตรกรนะ เอส เอ็ม อี คือมุมมองของเขาแล้วก็กลับมาเลี้ยงหลาน นะครับแต่เขาประเมินว่าเรื่องของพลเอกประยุทธ์นั้นจะอยู่รอด ไม่ได้ถึงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือมุมมองของเขาในขณะที่แลมโบอีสานก็ตอบกับเขาบอกว่าทักษิณเป็นนักโทษหนีคดีนะฮะเรื่องตีกงตีก๊อบก็ไม่มีใครเอาด้วย ตกลงมันยังไงมีการเจรจาทางลับกับทักษิณหรือเปล่าในการนำทักษิณกลับมายังประเทศไทยนะครับและทักษิณจะได้กลับมายังประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทักษิณไม่ได้พูดครั้งแรก สำหรับการเดินทางกลับมายังประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับจนเกิดเมษาจลาจล เกิดเหตุการณ์พฤษภาทะเลเพลิงเผากรุงเทพมหานครทักษิณก็พูดแบบนี้ นะครับบอกเสียงปืนแตก จะกลับมาทันทีนะพอเกิดเสียงปืนแตกขึ้นมานะครับผมจะมานำหน้าพี่น้องสุดท้ายทักษิณหายจ้อยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทักษิณก็บอกจะกลับมาประเทศไทย นะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าทักษิณก็ไม่กลับมาหรอกนะครับก็ไม่ได้มีใครห้ามทักษิณเลย นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เอาอีกจะกลับมาอย่างนั้นอย่างนี้จะมาทำนั่นทำนี่พร้อมจะเป็นคนกลางพร้อมอย่าง มันหมดราคาละ ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลย นะครับมีการเจรจาลับกับใครมาเขาไหมไม่มี ส่วนจะให้เขาไปเจรจาลับกับประเทศโน้นประเทศนั้นประเทศนี้ไหม ไม่มี นะครับทำไมอ่ะประเทศไทยไม่กล้าให้เขาไปเจรจาทางลับกับประเทศนั้นประเทศนี้นะหลังจากที่คนที่เป็นรัฐมนตรีตอนนี้ในประเทศอื่นไปเป็นนายกรัฐมนตรีหมดแล้ว ก็ทักษิณโดนคดีทุจริตบานเลยอ่ะ นะส่วนมาบอกว่านักธุรกิจ นะบอกว่าเข้ามาแล้วจะเอาเงินมาจัดการตรงนั้นตรงนี้เรียกนักธุรกิจมาพบ นักธุรกิจคนไหนไม่กล้าลงทุนกับเขาอ่ะ ก็ตัวเองโดนคดีทุจริตอ่ะ กระทำการทุจริตไม่รู้กี่คดีอ่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ต้องหาหลบหนีอ่ะ คดีอ่ะโดนกองทัพแจ้งข้อกล่าวหาโดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกดูหมิ่นเหยียดหยามอีกอ่ะ ไกลอ่ะใครไปกล้า นะครับเอามาใช้งานบอกเอาผมมาใช้งานได้เลยคนไทยเอาผมใครเอามาคนไทยคนไหนเอามาใช้ ถามว่าวันนี้ นะครับ จะให้ไปเจรจากับต่างชาตินายกรัฐมนตรีคนไหนใครไปกล้าเจรจาด้วยก็เป็นผู้ต้องหาทุจริตหลบหนีอยู่อ่ะเป็นนักโทษอยู่ใครไปกล้าพบใครไปจ้าเจอ ทางทางปกติเจอไม่ได้ไปเจอทางลับยิ่งร้ายกว่าเดิมใครไปกล้าเจอ ส่วนบอกว่ามีการเจรจาทักษิณกลับมาเป็นทางลับให้เดินทางกลับมายังประเทศไทยไม่มีใครไปเจรจาเขาหรอกฟันธงได้เลยไม่มีใครไปเจรจาเขาทั้งนั้น นะครับไม่มีใครไปเจรจากับเขานะ ยืนยันฟันธงนะไม่มีใครทั้งนั้นเลยไปเจรจาเขาไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับที่ลือกันไปต่างๆนานาไม่มีไม่มีใครไปเจรจาเขา นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือ ทักษิณเนี่ยกลับประเทศไทยได้ไหม นะครับหมอวรงค์บอกว่ากลับมาก็ต้องมาติดคุกก่อน นะบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา นะครับบอกว่าจะถูกลอบสังหารหรือเปล่า นะแลมโบ้บอกว่า จะ ก็เรียกว่าไง จะ กลับมาไม่ได้บางคนก็บอกว่าจะกลับมาเป็นผงบางคนบอกกลับห่อมาก็มองในมุมมองของแต่ละมุมมอง จริงๆแล้วทักษิณกลับมาได้นะไม่มีใครห้ามเลยนะฮะ ไม่มีใครห้ามทักษิณไม่มีใครทำร้ายอะไรทักษิณทั้งนั้น กลับมาเลยฮะ ตั้มนะแกนนำคปทก็บอกว่า อย่าลืมเอายิ่งลักษณ์กลับมาด้วยล่ะนะฮะ ว่าจะได้ออกมาบนถนนอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วไม่มีใครห้ามทักษิณกลับมาเลยนะ กลับมาเลยฮะอย่างผมพูดมาตลอดคำพูดเดียวกลับมาเลย ไม่มีใครห้ามเลย ไม่ได้มีใครห้ามให้ทักษิณกลับ อยู่ที่เขาเนี่ยพูดจะกลับมาจะกลับมาจะกระซิบอุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊งคือใครคือลูกเขาอะลูกเขาที่อยู่ในเป็นประธานที่ปรึกษา พรรคเพื่อไทย กลับมาดีไม่มีใครว่า นะครับส่วนกลับมาแล้วถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรตามอะไรไหม ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจะมีการนิรโทษกรรมไหมจะขอให้มีการนิรโทษกรรมไหมไม่มี ไม่มีใครนิรโทษกรรมให้ใครไปขอนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายพลเอกประยุทธ์หรือว่าอีกหน่อย เพื่อไทย ขึ้นมาเป็นรัฐบาลจะนิรโทษกรรมให้กับทักษิณก็ดูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นตัวอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคดีนี้เป็นคดีทุจริตนะ เพราะคดีทุจริตเนี่ยต่างชาติใครก็ไม่เอาด้วย ใครก็ไม่คบค้าด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะและมันไม่ใช่คนเดียวนะฮะไม่ใช่เฉพาะทักษิณนะยิ่งลักษณ์ด้วย มาอวยพรปีมงปีใหม่นะครับทางทักษิณก็ทำเปลี่ยนชื่อเป็นโทโน่งโทนี่ หวังว่าคนไทยจะลืมไม่ลืมหรอก คดีมันเป็นคดี worldwide วอชิงตันโพสต์ก็นำเสนอเรื่องของเขาอะนะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเคยเปรียบเทียบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซ้ำไป นะครับตอนพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับ นั่นหมายความว่า ไม่มีการเจรจาทักษิณกลับมาได้ไหมกลับมาได้วันไหนก็ได้กลับมาเลยกลับมาก็ถูกดำเนินคดีตามก็ว่าไปตามกฎหมายตามกระบวนการนะครับแต่ทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่กล้ากลับมา สิ่งที่เขาทำคืออะไร นะพูดนะฮะทอล์กอธิบายกำลังทำอะไรประจานตัวเองประจานตัวเองไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัว แทนที่ว่าคะแนนนิยมจะดีขึ้นดีขึ้นกับต่ำลงต่ำลงต่ำลง นะครับยิ่งเขาออกมาพูดเท่าไหร่คะแนนนิยมของพรรคของเขานี่ก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งน้อยลงบางคนบอกโอ้ยคะแนนนิยมกำลังดีผมเห็นตรงข้ามมาเลย ยิ่งเขาพูดมากยิ่งเขาเคลื่อนไหวมากมันตราบาปมันเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นขบวนการทุจริตเกิดขึ้น นะครับและยิ่งพูดยิ่งไปเกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ล่าสุดนะบอกจักรภพก็บอกว่าได้คุยกับทักษิณแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องเขาติดโควิด สิบเก้า ทักษิณให้คำนี้ยิ่ง go so big ไปกันใหญ่ นะครับอย่างที่บอกฮะการเคลื่อนไหวของทักษิณยิ่งนาน นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บและที่สำคัญก็คือว่า ยิ่งพูดยิ่งออกมาเคลื่อนไหวยิ่งประจานตัวเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มันแล้ว